หลายคนสงสัยว่าการ์ดจอ GTX การ์ดจอ RTX มันแตกต่างกันยังไงในส่วนของการ์ดจอของ Nvidia วันนี้ iHAVECPU มีคำตอบครับ
เราไม่มีความรู้อ่ะ ต้องมาปรึกษา iHAVECPU ที่เขาเป็นกูรูเรื่องคอม
ถ้ามีใครสนใจคอมเครื่องใหม่ ก็อยากจะให้เข้ามาลองปรึกษาทางร้าน iHAVECPU นะคะ
ถ้าอยากได้คอมโทรหา iHAVECPU อยากได้ข้าวโทรหาเปาเหมือนกัน
เปา เช่นกันนะครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับสำหรับวันนี้เป็นในส่วนของคุยกันแบบง่ายๆ สบายๆ เป็น iHAVECPU ไขข้อสงสัยในส่วนของการ์ดจอจากบริษัท Nvidia นะครับ ในส่วนของที่ขึ้นต้นกันว่า GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti RTX สองศูนย์หกศูนย์ เอ้ย GTX มันย่อมาจากอะไร RTX มันย่อมาจากอะไร วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปทำความรู้จักกับการ์ดจอของ Nvidia ที่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นการ์ดจอที่ครองตลาดส่วนแบ่งเยอะที่สุดในโลก แทบจะผูกขาดเลยก็ว่าได้ด้วยอัตราการ Market Share ถึง แปดสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใครๆก็ถวิลหาตะโกนหาสรรหาแต่การ์ดจอ RTX เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้มันแตกต่างกันยังไงนั่นเองนะครับ ต้องเท้าความก่อนว่า GTX เนี่ยมันย่อมาจาก Giga Texel Shader Extreme นั่นเอง ซึ่งเป็นการ์ดจอในตระกูลเล่นเกมของ Nvidia ที่เริ่มออกมาในรุ่นสัก สองร้อย ซีรีส์ สองร้อย ซีรีส์นี่คือตั้งแต่ GTX สองหกศูนย์ ถ้าผมจำได้ GTX สองแปดศูนย์ สองแปดห้า อะไรพวกนั้นนะครับ แล้วก็ไล่มา สามไม่มีครับ เป็นพวก GTX สี่หกศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์ ซีรีส์ห้าก็จะเป็น GTX ห้าห้าศูนย์ Ti คุ้นๆกันเนาะ GTX ห้าหกศูนย์ หกหกศูนย์ อะไรพวกนั้นอะซีรีส์หกก็จะเป็น หกหกศูนย์ หกเจ็ดศูนย์ หกแปดศูนย์ นึกออกไหมฮะ มันไล่กันไปอย่างนี้ ซีรีส์เจ็ดก็ เจ็ดห้าศูนย์ Ti อย่างนี้ โอ้โห รุ่นนั้นเป็นรุ่นที่แบบอมตะ นิรันดร์กาลทุกวันนี้ยังขายอยู่เลย ซีรีส์เจ็ดร้อย ซีรีส์เจ็ดห้าศูนย์ Ti เจ็ดหกศูนย์ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์ Ti นะครับ หรือแม้กระทั่งซีรีส์แปดไม่มีอยู่ใน mobile ซีรีส์เก้า GTX จะเริ่มที่ เก้าห้าศูนย์ ครับ เก้าหกศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าแปดศูนย์ เก้าแปดศูนย์ Ti ซีรีส์พันอ่าอันนี้จะเริ่มคุ้นกันละ ซีรีส์พันก็จะเริ่มที่ประมาณ GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti หนึ่งศูนย์หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ แปดศูนย์ Ti เริ่มต้น และ GTX รุ่นสุดท้ายจะอยู่ที่ สิบหก ซีรีส์ สิบหก ซีรีส์คือ GTX ที่ออกมาในปี สองพันสิบเก้า หรือเมื่อประมาณสัก สอง ปีที่แล้ว สิบหก ซีรีส์จะเริ่มต้นที่ GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ หนึ่งหกหกศูนย์ หนึ่งหกหกศูนย์ Super หนึ่งหกห้าศูนย์ Super และตัวแรงที่สุดของ สิบหก ซีรีส์คือ หนึ่งหกหกศูนย์ Ti นั่นเองนะครับ นี่คือสถานการณ์ของ GTX ก็คือพูดง่ายๆคือเป็นชื่อที่ออกแบบมาที่เป็นการ์ดจอที่ใช้สำหรับเล่นเกมของ Nvidia นั่นเอง คราวนี้เรามาคุยกันต่อที่คำว่า RTX RTX เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในตระกูล Nvidia สองพัน Series RTX ย่อมาจาก Ray Tracing Texel Extreme นั่นเอง ซึ่งเป็นซีรีส์ที่วางจำหน่ายครั้งแรกในปี สองพันสิบแปด คือ สองพัน ซีรีส์ ซึ่งปัจจุบันก็ยังขายอยู่ อย่าง สองศูนย์หกศูนย์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ สองศูนย์หกศูนย์ Super สองศูนย์เจ็ดศูนย์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Super สองศูนย์แปดศูนย์ สองศูนย์แปดศูนย์ Super รวมถึงรุ่นที่แรงที่สุดคือ สองศูนย์แปดศูนย์ Ti คือสมัยนั้นนั่นเองนะครับ คราวนี้เขาจะออกแบบมาในสถาปัตยกรรมชื่อแรกเนี่ยคือคำว่าสถาปัตยกรรม Turing นั่นเอง หมายความว่า RTX สองพัน Series เมื่อตัดคำว่า Ray Tracing ออกจะเป็น สิบหก Series คือเขาใช้สถาปัตยกรรมเดียวกันแต่ สิบหก Series คือ RTX ที่ตัด Ray Tracing ออกไป คราวนี้ใน GTX เนี่ยมันจะมีหน่วยประมวลผลเดียวคือ CUDA Core ก็คือเป็นแกนประมวลผล คล้ายๆ Core ของ ซี พี ยู CUDA Core ยิ่งเยอะยิ่งดี แต่อย่างที่บอกครับ CUDA Core มีการพัฒนาประสิทธิภาพของ CUDA ด้วย หมายความว่ารุ่นเล็กๆ รุ่นก่อนๆ อย่าง เจ็ดร้อย ซีรีส์ เก้าร้อย ซีรีส์ CUDA Core อาจจะเยอะ มาเจอ สองถึงสามพัน ซีรีส์ที่ CUDA Core น้อยกว่า แต่แต่ละ CUDA Core นั้นมีประสิทธิภาพสูงกว่า เหมือนว่า CUDA Core หนึ่งตัวมันเก่งกว่า CUDA Core อันเก่าว่างั้นเถอะ ดังนั้น CUDA Core ไม่จำเป็นต้องเยอะก็สามารถที่จะแรงกว่าได้ แต่ถ้าสมมุติเป็น RTX สามศูนย์เก้าศูนย์ ที่ CUDA Core เป็นหมื่น อันนั้นก็ต้องยอม เพราะว่ามันมันแรงสุดแล้วจริงๆ สรุปง่ายๆ GTX มีแค่ CUDA Core RTX จะเพิ่มมาในส่วนของ Tensor Core RT Core และ CUDA Core เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันว่า Tensor Core RT Core มันคืออะไรนะครับ Tensor Core เนี่ยเป็นหน่วยประมวลผลสำหรับ เอ ไอ คือมี เอ ไอ เข้าไปช่วยในการลบรอยหยักทำให้การจำลอง resolution จากเดิมที่ Full เอช ดี ปุ๊บสามารถเปลี่ยนเป็น สี่ เค หรือว่า ทู เค โดยที่ frame rate มันไม่ลดลง หรือว่าเทคโนโลยีที่เรียกว่า ดี แอล เอส เอส ดังนั้นหลายคนจะบอกว่าเวลาเปิด ดี แอล เอส เอส แล้วปรับความความละเอียดสูง ปรับนู่นปรับนี่ปรับนั่นมันจะลื่นขึ้นดีขึ้น เพราะว่ามี เอ ไอ ช่วยในการจำลองเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหรือจำลองในส่วนของพวกลบรอยหยงรอยหยักอะไรเงี้ย upscale ภาพขึ้นมาทำให้ภาพนั้นมันดูคมขึ้น โดยใช้ฮาร์ดแวร์ที่เรียกว่า Tensor Core ตรงนี้ครับ ต่อไป RT Core นะครับ RT Core คือ Ray Tracing Core นะครับ เป็น Hardware Acceleration สำหรับการประมวลผลภาพ สาม มิติ Ray Tracing แบบ Real Time โดยเฉพาะทำให้เกิดการ Reflection และ Ambient Occlusion ของเกมนะครับ Reflection คือการตกกระทบแสงและเงาจะคมขึ้น เกมที่รองรับ Ray Tracing อย่างเกมแรกที่ฮือฮาตอนนั้นคือสมัยนั้นคือ Battlefield V เวลาเราไปข้างๆรถถังหรือเราไปข้างๆนู้นข้างนั้น เราจะเห็นการสะท้อนของปืน การสะท้อนของผิวน้ำ การสะท้อนของท้องฟ้า การสะท้อนของพวก คือพูดง่ายคือพวกเอฟเฟกต์หรือพวกฝุ่นหรือพวกอะไรต่างๆนานา มันจะมีความสมจริง เพราะมีการสะท้อนกลับมานั่นเองนะครับ นี่คือ อาร์ ที Core และที่สำคัญคือมันไม่ใช่ซอฟต์แวร์ด้วย มันเป็น Hardware Accelerator คือมี core ในตัวมันเอง ซึ่งทำหน้าที่ในการประมวลผลงานเกี่ยวกับ Ray Tracing โดยเฉพาะนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะทำให้ Reflection และ Ambient Occlusion ของเกมที่รองรับออกมาสมจริง และไม่กินทรัพยากรจนเกินไปคำว่าไม่กินทรัพยากรจนเกินไปปกติแล้ว การที่เงาจะสะท้อนได้เนี่ยอาจจะใช้ ซี พี ยู หรือจะใช้ CUDA Core ในการทำงาน แต่ว่าอันนี้ไม่มี อาร์ ที Core เข้ามา พอมี อาร์ ที Core เข้ามาปุ๊บอีตัว Core ตัวนี้เนี่ยมันก็จะประมวลผลในส่วนของการสะท้อนของภาพหรือว่าแสงเงาอะไรอย่างนี้ต่อไป โดยที่ไม่กระทบกับ ซี พี ยู หลัก จี พี ยู CUDA อะไรหลักๆ คือไม่กระทบเลย เพราะว่ามี Hardware Acceleration เข้ามานะครับ เป็นการเร่งโดยฮาร์ดแวร์หมายความว่ามีชิปแยก มันไม่ใช่ว่ามันเป็นซอฟต์แวร์แล้วเข้าไปช่วย ถ้าเป็นซอฟต์แวร์แล้วเข้าไปช่วยอันนั้นน่ะมันจะกินพลังของ CUDA ทำให้ประสิทธิภาพในการเล่นเกมนั้น drop แต่อันเนี้ยไม่ drop เพราะว่ามี core แยกเรียกว่า อาร์ ที นั่นเอง คราวนี้เดี๋ยวเรามาเทียบกันระหว่าง GTX หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti กับ RTX สองศูนย์แปดศูนย์ จริง ๆ แล้วผมจะบอกอย่างนี้ครับ RTX สองศูนย์แปดศูนย์ แรงกว่า หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti ถ้าคุณปิด Ray Tracing ตรงนี้นะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti จริง ๆ แล้วมันแรงเท่ากับ RTX สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Super พอเจอ สองศูนย์แปดศูนย์ นั้นก็แพ้ จี พี ยู Architecture อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ Code Name เนี่ยของ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti เขาเรียกว่า Pascal แต่พอมาเป็น สองศูนย์แปดศูนย์ เขาเรียก Turing ครับสำหรับ Frame Buffer ของตัว หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti เนี่ยหรือว่า RAM เนี่ย Memory ภายในการ์ดจอเนี่ยจะเป็น สิบเอ็ด กิก จี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ แล้วในส่วนของ สองศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยจะเป็น จี ดี ดี อาร์ หก นะครับ ห้า เอ็กซ์ กับ หก ต่างกัน หก ดีกว่า ห้า เอ็กซ์ มันจะเป็น ห้า ห้า เอ็กซ์ หก หก เอ็กซ์ อย่างนี้ในส่วนของ จี ดี ดี อาร์ จี ดี ดี อาร์ คือ Graphic Memory เดี๋ยวเราไปคุยกันเรื่องนี้ เดี๋ยวเราจะมีคลิปแยกออกไปอีกทีนะครับ Memory Speed ครับ สิบเอ็ด Gigabit per sec กับ สิบสี่ Gigabit per sec ซึ่งหมายความว่า Memory Clock เนี่ยมันจะแรงกว่า สองศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยจะอยู่ที่ สิบสี่ Gigabit per sec ครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti อยู่ที่ สิบเอ็ด Gigabit per sec คือ สองศูนย์แปดศูนย์ ความแรงนั้นจะเยอะกว่า หมายความว่าความเร็ว Memory สูงกว่านะครับ แล้วก็ Boost Clock เนี่ยก็ต่างกันนะครับ Boost Clock ก็คือว่าคล้ายๆกับว่า จี พี ยู Clock นั่นเองนะครับ จี พี ยู Clock ก็คือว่าความแรงในส่วนของชิปการ์ดจอนั้นมันแรงกี่เมกะเฮิรตซ์คล้ายๆกับ ซี พี ยู แต่ว่าอันเนี้ยมันจะต่ำลงกว่า ซี พี ยู นิดหนึ่งไม่ไม่นิดนึงครับ เยอะพอสมควรครับ จี พี ยู Clock จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ในส่วนของ สองศูนย์แปดศูนย์ ครับ แล้วก็ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์นั่นเองนะครับ เห็นไหมต่อมา Ray Tracing นะครับ Ray Tracing เนี่ยซีรีส์พันเนี่ยจะไม่มีก็ not support ครับ แต่ว่า สองศูนย์แปดศูนย์ นั้นจะ support Ray Tracing ดี แอล เอส เอส ก็เช่นกันครับ ดี แอล เอส เอส เนี่ยใน หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti ก็จะไม่ support ครับ แล้วพอ สองศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยก็จะ support ละในส่วนของ ดี แอล เอส เอส นั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่า GTX นั้นไม่รองรับ Ray Tracing กับ ดี แอล เอส เอส แต่ RTX รองรับทั้งสองอย่าง คราวนี้ถ้าเราวัดกันในส่วนของผลการทดสอบนะครับ เกมแรกคือ Battlefield V นะครับ Battlefield V ที่ผมเกริ่นไปครับ เขาปรับภาพที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ปรับแบบ Ultra แล้วก็เปิด Ray พอเปิด Ray Tracing หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti เนี่ย ผมบอกเลยว่ามันไม่มี core แยก คือไม่มี RT Core ไม่มี Ray Tracing Core ดังนั้นถ้าคุณจะถามว่าเปิด Ray ได้ไหม มันเปิดได้ครับ แต่มันจะใช้ CUDA Core ในการประมวลผล Ray Tracing ทำให้ลดประสิทธิภาพลง จะสังเกตดูว่า Frame Rate ต่างกันเยอะ เพราะว่าเปิด Ray พอ GTX หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti เนี่ยเปิด Ray เนี่ย frame rate จะเหลือแค่ ห้าสิบถึงหกสิบ เฟรมเอง แต่ถ้า สองศูนย์แปดศูนย์ Ti เปิด Ray เนี่ยจะได้ frame rate แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม นี่คือ frame average หรือว่าเฟรมเฉลี่ยเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมมันต่างกันเยอะขนาดนั้น ก็เพราะว่าอย่างที่ผมอธิบายไปครับ RTX นั้นถ้าเปิด Ray มันจะมี Core RT Core ที่จะประมวลผลเฉพาะ Ray Tracing ทำให้ไม่กระทบของ CUDA Core ถ้าเป็น GTX หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti เนี่ยมันจะไม่มี RT Core มันเลยต้องใช้ CUDA Core ในการประมวลผล Ray Tracing ทำให้ประสิทธิภาพโดยรวมนั้น drop ลงไปพอสมควรฮะ อย่างเช่นอีกเกมหนึ่งครับ Metro Exodus อย่างนี้ฮะ Full เอช ดี ครับ ปรับ High เปิด Ray Tracing เนี่ย หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti จะอยู่ได้แค่โอ้โห ยี่สิบถึงสามสิบ เฟรมเองฮะ แต่ สองศูนย์แปดศูนย์ Ti นั้นจะอยู่ที่ ร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ เฟรม Ray Tracing เท่านั้นเลยครับ Ray Tracing เข้าไปกระทบ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti ทำให้เฟรมมัน drop ลงมาขนาดนี้ Shadow of the Tomb Raider ก็เหมือนกันครับ Full เอช ดี ครับ ปรับ High เปิด Ray เห็นไหมฮะ ต่างกันเท่าหนึ่งฮะ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti ห้าสิบ เฟรมเอง สองศูนย์แปดศูนย์ Ti Average นี่ เก้าสิบแปด เฟรม ผมบอกเลยว่าถ้าสมมติว่าปิด Ray Tracing นะครับ เกม สาม เกมที่พูดมาเนี่ย ทั้ง Battlefield V Metro Exodus เนี่ย หรือว่า Shadow of the Tomb Raider เนี่ย ปิด Ray Tracing Frame Rate จะไม่หนีกันเท่านี้ อย่างที่บอกฮะ ถ้าปิด Ray RT Core ของ RTX ก็จะไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ GTX เนี่ย CUDA Core หรือว่า Shader Core เนี่ย ก็สามารถที่จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากกว่านี้นะครับ สรุปก็คือ GTX ต่างกับ RTX คือว่า RTX มี Ray Tracing แล้วก็ ดี แอล เอส เอส นั่นเองนะครับ นี่คือข้อแตกต่างง่ายๆเลยนะครับ ในส่วนของผล test อะไรเพิ่มเติมถ้าใครอยากรู้ว่าผล test การ์ดตัวเองนั้นดีแค่ไหน เล่นอะไรได้ประมาณไหนก็ลองเข้า YouTube ครับ พิมพ์เข้าไปว่าสมมุติผมใช้ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ก็พิมพ์ GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti วี เอส สองศูนย์หกศูนย์ อะไรอย่างนี้คุณจะเห็นผล test เลยว่ามันแตกต่างกันกี่เฟรม และเปิด Ray หรือปิด Ray นั่นเองนะครับ สุดท้ายฝาก iHAVECPU ด้วย ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกัน จนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้สวัสดีครับ